เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่สองมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราก็จะมาคุยกัน ถึงเรื่อง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าก่อนตรัสรู้นั้น มีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ การที่เจ้าชายสิทธัตถะจะตรัสรู้เนี่ย มีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง จากเราเรียนรู้ ประวัติของพระพุทธศาสนา เราก็จะ มีความ เข้าใจว่า พุทธศาสนาเนี่ย เป็นศาสนาของ ผู้ที่มีปัญญามาก เป็นผู้ที่มีสติปัญญา ฉะนั้น เมื่อเราเรียนรู้อะไรที่ไม่เข้าใจแล้ว เราก็ต้อง ถามหรือว่า ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก เอ่อ เรียกว่าทำให้เกิดปัญญา ได้นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องมีสติ <laughs> เพราะว่า พอสติสมาธิ ทำให้เกิดปัญญา ฉะนั้นเราต้องมีพื้นฐานของสติ ไปสู่สมาธิแล้วจึงเกิดปัญญา ถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็เรียกว่าไม่มีการเตรียมตัว เรื่องที่จะทำให้เราเกิดปัญญานั้น ก็ยาก เรียกว่าทั้งสติทั้งสมาธิแหละครับ เป็นการ เตรียม เตรียมร่างกายหรือว่าเตรียมความพร้อม ให้ กับการได้ รับปัญญาทางพระพุทธศาสนานั่นเอง วันนี้เรามาดูกันว่า เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนึกอย่างไร ถึง จะได้มา บวชนะ เพราะว่าการที่เจ้าชายสิทธัตถะ ลงไปเข้าไปในเมือง เอ่อ เรียกว่าออกจากพระราชวังเข้าไปในเมือง ก็เลยเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็สมณะ ก็จึงมีความ คิดเห็นว่า อ่า พูดย่อๆ ก็คือมีความคิดเห็นว่า เอ๊ะ คนเราเนี่ยทำไมมันต้องแก่ แล้วทำไมต้องเจ็บ แล้วทำไมต้องตาย แล้วก็ได้เห็นสมณะ เอ่อ มีไว้ทำไร ทำอะไร เอ่อ สมณะ เอ่อ นักบวชเนี่ย มีไว้ทำอะไร ก็เห็นว่าคนเรานี้มันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ยเราต้องเวียน วนเวียนอยู่อย่างนี้ อย่างนั้นหรือ แล้วเราจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้หรือไม่ นั่นก็เป็นการสังเกต ของเจ้าชายสิทธัตถะ เรียกว่าพอออกบวช เรียกว่าออกบวชก็เลยไปศึกษาแบบ คนทั่วไปแหละครับก่อนที่จะเรียนรู้อะไรก็ต้องไปศึกษากับครูบาอาจารย์ ก็ต้องไปศึกษาจากคนอื่นเรียนแบบเรียนเอาตัวอย่างคนอื่นมาก่อนเรียนกับอาลาละดาบสกับ อุทกดาบสสองคนนั้นก็สอนสอนแบบเรียกว่าจนเจ้าชายสิทธัตถะนั้นมีความรู้ เทียบเท่าอาจารย์ก็ว่าได้เรียกว่า ทั้งสองอาจารย์ก็บอกว่าเออมามารวมกันมาช่วยกันสอนคนอื่นดีกว่าให้ถึงจุดมุ่งหมายที่ที่สองอาจารย์นั้นได้ เรียนรู้ เจ้าชายสิทธัตถะก็ยังเห็นว่าเอ๊ะมันยังไม่พ้นแก่พ้นเจ็บ พ้นตายได้ มันยังไม่ ไม่สมดังที่ใจปรารถนามันยังเป็นความทุกข์อยู่มันยังมีการบีบคั้นเปลี่ยนแปลงนั่นเองทุกข์ก็คือสภาพที่มันมีความบีบคั้น ให้คงตัวอยู่ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้น เจ้าชายสิทธัตถะก็เลย บอกว่าขอไปปฏิบัติเองดีว่า เพื่อจะ ได้มีความรู้อะไรมากขึ้น พอมาปฏิบัติเองก็ พูดง่ายๆว่าย้ายจากสำนักสองอาจารย์นั้นมาฝึกปฏิบัติเอง ก็เลยสังเกต สังเกตครั้งหนึ่งที่ตอน ตนเองยังเล็กอยู่ ในพิธีแรกนาฟันเนี่ย ว่าตนเองนั้นได้ มีสติมีสมาธิเกิดขึ้นเรียกว่าถ้าเป็นภาษาพูดก็เรียกว่าได้ปฐมฌาน คือสมาธิเบื้องต้นเนี่ยก็เลยใช้ตรงนั้นเป็นบาทฐานเบื้องต้น คือ ที่เราใช้ภาษาทั่วไปว่าปฐมฌาน จากการที่ได้ปฐมฌานก็ นั่ง พิจารณา จน จนเข้าใจ เข้าใจความจริงเกิด การระลึกชาติได้การระลึกชาติได้เห็นการเวียนว่ายตายเกิดว่าเอ้ยมนุษย์ หรือว่าคนสัตว์ต่างๆเนี่ยสรรพสิ่ง สังขารทั้งหลายเนี่ยมีการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าระลึกชาติได้นั่นเอง ก็เรียกว่าการระลึกชาติตรงนั้นถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันทางวิทยาศาสตร์ก็เหมือน เห็นการวนเวียนของน้ำเห็นไหมจากน้ำ กลายเป็นไอ ไอ ระเหยไปเป็นไอแล้วก็เป็นก้อนเมฆ แล้วก็ได้รับ อากาศเย็นจากข้างบนตกมาเป็นฝนกลายเป็นน้ำอีก เนี่ยคือตัวอย่างทางวิทยาศาสตร์ที่จะพอมองเห็นภาพนั่นเอง การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ก็ใกล้เคียงกันอย่างนั้นแหละครับ มีการ เกิดเป็นมนุษย์แล้วตายไปก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไปชดใช้กรรมต่างๆบ้าง นั่นคือผลของการที่ ได้สมาธิ เบื้องต้น แล้วก็เกิด ได้การระลึกชาติ นั่นเอง พอพิจารณาไปก็เกิดเป็นปัญญาเห็นว่า เราจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดนี้ อย่างไร นั่นก็คือการที่ พระพุทธองค์ พิจารณาเรียกว่าถ้าพูดเป็นภาษาทั่วไปก็คือการสังเกตพิจารณา เกิดวิตกวิจารณ์ขึ้นคือคือการสังเกตพิจารณาว่าเออทำไมคนเรานี้มันเป็น เป็นทุกข์อย่างไร เป็นทุกข์มีสภาพเป็นทุกข์อย่างไรมีความบีบคั้นอย่างไรเรียกว่าเป็นทุกข์ แล้วก็เห็นว่ากายคนเราเนี่ย ทำอย่างไร มันถึงจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็พิจารณาแยกแยกกายของคนเรานั้นเป็น ห้ากองด้วยกันก็คือขันธ์ห้านี่แหละครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ หรือว่าย่นย่อเหลือรูปกับนาม หรือว่ากายกับใจนั่นเอง แบ่ง แบ่งกายมนุษย์เนี่ยออกเป็นสองส่วนคือส่วนของกายกับส่วนของใจ พระพุทธเจ้าชายสิทธัตถะใน ในการที่ ได้กำลังพิจารณาอยู่อย่างนั้นก็เห็นว่ากายนี้ก็ส่วนหนึ่ง ใจนี้ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนเรื่องของกายเรื่องของสสารเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เพียงแต่ดูแลแก้ไขก็ตามอาการเรียกว่า ทุกข์ทางกายจะหมดไปก็ด้วยการแก้ไข บำรุงดูแลเขา แก้ไขรักษาเขาไปตามอาการเท่าที่จะทำได้นั่นเป็นเรื่องของวัตถุ ที่พระพุทธองค์มองเห็น แล้วสิ่งที่พระพุทธองค์เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของใจ เรื่องของใจว่าใจเราคนเรานั้นมัน มันเป็นทุกข์มีสภาพถูกบีบคั้นเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะยังมีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่น อยู่นั่นเองว่าเป็นเรา เป็นตัวตนเรา ฉะนั้นพระพุทธองค์ก็เลยหาวิธี หาวิธีที่ จะทำอย่างไรให้ ไม่มีตัวตน เพราะว่าถ้าเรา มีอะไรสิ่งนั้นก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าไม่มีสิ่งนั้นมันก็จะไม่เป็นทุกข์ เจ้าชายสิทธัตถะจึงมองเห็นว่าอ๋อสิ่งต่างๆนั้นมันเกิดจาก จิตของเราทั้งหมดมันเกิดจากจิต จิตที่เกิดความคิด ยึดมั่นถือมั่นว่านี่กายของเรา นี่ใจของเรา ทั้งๆที่ทั้งกายและใจนั้นก็เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น พระพุทธองค์พิจารณาสังเกตไปเรื่อยๆจนจิตตั้งมั่นเห็นแจ้งความจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ในส่วนของจิตใจเป็นพลังงานนั้น มันมีแต่ ธาตุตามธรรมชาติมันไม่ใช่ตัวตน ตรงนั้นเรียกว่าเห็นไตรลักษณะ เห็นสังขารทั้งหลายเป็น ไปตามไตรลักษณะคือ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นว่าไม่เที่ยงเห็นมีความเปลี่ยนแปลงสภาพถูกบีบคั้นทำให้เปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นว่าสังขารทั้งหลายนั้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย ฉะนั้น เมื่อเห็นอย่างนั้น เห็นอย่างนั้นแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะในความเข้าใจของอาตมานะ ก็เลยคิดว่า มันมีแต่จิต ที่เป็นผู้รู้ มันไม่ใช่ตัวตนมันมีแต่จิตเป็นผู้รู้ ที่เกิดเป็นตัวตนได้ ก็เพราะเกิด จิตที่ปรุงแต่งนะ จิตที่มันปรุงแต่งนั่นแหละครับทำให้เกิดเป็นตัวเป็นตนได้ เมื่อเกิดเป็นตัวเป็นตนก็มี ตัวทุกข์ ทำให้เกิดทุกข์ได้เกิดทำให้มีสภาพความบีบคั้นให้ทรงตัวอยู่ไม่ได้ เรียกว่าเกิดเป็นความทุกข์เกิดเป็นคนขึ้นมา ถ้าเกิดเป็นคนมันก็มีคนแก่คนเจ็บแล้วก็คนตายแหละครับ ถ้าเราเห็น ก็สักแต่ว่าเห็นเห็นรูปก็สักแต่เห็นรูปไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่คิดเข้าไปปรุงแต่งว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นตัวเป็นตน มันก็จะไม่เกิดความปรุงแต่ง เมื่อไม่เกิดความปรุงแต่งนั้น จิตก็เพียงแต่เป็นผู้รู้ รู้ดูสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเห็นธาตุต่างๆมันเปลี่ยนแปลง ไม่มีเราเข้าไปเป็น ตัวตนหรือว่าเป็นคนเป็นเขาเป็นเรา มีแต่ธาตุเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่มีเรา ที่มีเราก็เพราะว่าจิตเข้าไปปรุงแต่งแหละครับไอ้ความปรุงแต่งนั้นแหละครับ ทำให้เราเกิดทุกข์ สิ่งที่พระพุทธองค์ เห็นหรือว่าเห็นแจ้งก็คือเห็นว่า คน หรือว่ามนุษย์เนี่ย คือ รูปกับนาม สสารแล้วก็พลังงาน เห็นเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ แล้วก็เห็นว่า สิ่งที่ เราทุกข์ เพราะเรา ไปปรุงแต่ง พอปรุงแต่งแล้วก็ทำให้เราเกิดสุข เกิดทุกข์ ทั้งๆที่ความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น อาจจะฟังยากนะครับวันนี้ ก็ เข้าใจอย่างไรก็พูดอย่างนั้นแหละครับ อาตมาก็สมมุติสมมุติ สมมุติขึ้นมาว่า อาตมาเข้าใจอย่างนี้ก็เลยแบ่งปันความรู้ ที่อาตมาเข้าใจ แบ่งปันความรู้กัน ส่วนผู้ที่ไม่ได้ เห็นอย่างที่อาตมาเห็นก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าต่างคนต่างเห็นต่างคนก็ต่างเข้าใจต่างๆกัน แต่สิ่งที่ อาตมาเข้าใจก็คือ เห็นว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั้นเห็นแจ้ง ในรูปนามกายใจว่าเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติ อ่าธาตุตามธรรมชาติก็คือเห็นว่าร่างกายนั้นเป็นขันธ์ห้า เป็นส่วนของสสารและก็พลังงาน สสารนั้นก็หมุนเวียนเปลี่ยนเข้าไปแล้วครับ อย่างกับที่อาตมายกตัวอย่างการหมุนเวียนของน้ำ ในข้างต้นนั้นแหละครับ นั่นเป็นเรื่องของสสาร ส่วนเรื่องของพลังงาน นั่นก็คือเรื่องของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณหรือพลังงาน หรือว่าตอนที่หลังก็ก็มาบัญญัติเป็นคำพูดขึ้นว่าวิญญาณก็คือ ธาตุ ธาตุหนึ่งคือธาตุรู้ รู้อะไรได้นั่นเอง จะรู้อะไรได้ก็เกี่ยวเนื่องจากการที่มีอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละครับ สัมผัสกับรูปรสกลิ่นเสียงนี่แหละครับ แล้วก็เกิด สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าวิญญาณ การรับรู้ทางอายตนะภายในอายตนะภายนอกเนี่ยเรียกว่าเรารู้ ถ้าเรารู้เฉยๆ เราเห็นรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะสัมผัส ความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย เราได้แต่รับรู้เฉยๆ ได้แค่รู้ เราไม่ปรุงแต่งไปเป็นชอบเป็นชัง ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่านั่นเป็นเรา นั่นของของเรา ตรงนั้นเราก็จะไม่เป็นทุกข์ แต่ว่าที่ เราเป็นทุกข์ กัน ก็คือการที่เราเข้าไปยึด เป็นชอบเป็นชัง เป็น ผิดเป็นถูก เป็นดีใจ เป็นเสียใจ จึงเกิดเป็นสุขบ้าง ทุกข์บ้างนั่นเอง ถ้าเรา สามารถเข้าใจได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นธาตุ เราแค่เข้าไปรู้ธาตุ เขาได้แต่รู้เฉยๆ รู้ของการเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไป มีแต่รู้ครับ ไม่มีตัวตนที่เข้าไป รับสภาพ การเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นถ้าเรา รู้ก็สักแต่ว่ารู้อย่างที่เขาว่าแหละครับ ไม่เข้าไปยึดมั่นว่าเป็นตัวตนเรา ตรงนั้นก็จะทำให้เรา ไม่มีตัวตน เมื่อเรา มองสิ่งต่างๆแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนั้น ในโลกนี้ มิใช่ตน คำนี้สำคัญครับ ถ้าเราเห็นแจ้งได้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นมิใช่ตน คนก็ไม่มีครับ คนแก่ก็ไม่มี คนเจ็บก็ไม่มี คนตายก็ไม่มี ที่แก่ก็คือธาตุมันแก่ ที่เจ็บนั่นก็คือธาตุมันเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่มีคนตาย มีแต่ธาตุเท่านั้นที่เปลี่ยนไป เจริญพรวันนี้อาจจะดูแล้วฟังยากสักนิดหนึ่ง แต่ว่าก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ สำหรับ ผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรม แล้วก็ สนใจใฝ่ปฏิบัตินั่นเอง ฉะนั้น จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ เจ้าชายสิทธัตถะ มาเห็นแจ้งความจริงก็เห็นแจ้งว่า สิ่งต่างๆนั้นไม่ใช่ตัวตน เมื่อหมดความรู้สึกว่าเป็นตัวตนแล้ว ก็เรียกว่า พ้นทุกข์ ความทุกข์มันก็ไม่มีแล้วครับ เพราะไม่มีตัวตนเข้าไป รองรับ เพราะว่าทุก ทุกครั้งที่เราเป็นทุกข์ เพราะมันยังมี ตัวเรา มีของเรา มีตัวตนของตนอยู่นั่นเอง ถ้าเราเห็นว่าสรรพสิ่งเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติ เราเข้าใจอย่างนี้ได้จริง เราจะ ไม่เข้าไปเป็นทุกข์ เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาอาจจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย เจริญพร